ต้องขอโทษกับทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งผอ.บอกเขาแล้วเมื่อวานว่าผอ.จะทำเรื่องนี้ให้ดังกว่าที่เขาทำนะครับ
เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยไม่ ไม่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  ไม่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 
สวัสดีครับวันนี้ทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาครับตลอดทั้งวันเราได้ยกทีมลงพื้นที่ไปติดตามเหตุการณ์กรณีที่มีคลิปผู้อำนวยการโรงเรียนเทพาในอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาชักปืนหน้าเสาธงต่อหน้านักเรียนทั้งโรงเรียนและครูจากปัญหาความสัมพันธ์กับลูกศิษย์ที่มีข่าวแพร่ออกมาซึ่งผอ.ปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงหลังจากที่ทีมงานตัวพ่อเราลงพื้นที่ไปติดตามบรรยากาศที่โรงเรียนก็พบว่าในวันนี้ต้องหยุดเรียนชั่วคราวและแจ้งให้ผู้ปกครองมารับบุตรหลานกลับบ้านไปและไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าไปในโรงเรียนอย่างเด็ดขาดส่วนผอ.คนนี้หลังเกิดเหตุทราบว่าได้นั่งรถตู้ออกจากโรงเรียนไปทันทีโดยได้เดินทางไปยังสภ.เทพาเพื่อนำอาวุธปืนพกสั้นที่พกติดตัวไปมอบให้กับตำรวจซึ่งตำรวจได้ยึดไว้ตรวจสอบทราบว่าเป็นปืนขนาด เก้า มม.มีใบอนุญาตถูกต้องเราไปฟังเสียงนักเรียนที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังกันก่อนครับ
อันนี้ก็ยังไม่รู้ค่ะ
ตอนนั้นเข้าแถวอยู่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นผอ.ก็มาพูดอะไรยังไง
ก็พูดปกติอะไรแบบนี้ค่ะ
ว่า
ก็พูดแบบ ก็พูดแบบเหมือนกับเขาจะมาลาอะไรแบบนี้ หนูก็ไม่รู้ค่ะ หนูก็ไม่รู้กับเขาเหมือนกันค่ะ เขาพูดมาลาอะไรแบบนี้
ก็ มาลานักเรียน
ใช่
แล้วก็หลังจากนั้น
ตอนแรกหนูก็คิดว่าเขาว่าจะ แบบถูกปลดอะไรแบบนี้ ก็เลย ไม่ได้อะไรค่ะ แต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะเอาปืนออกมา
นาทีนั้นมันเป็นยังไงไงที่ผอ.ชักปืนมาก็พูดเสร็จแล้วยังไง
ก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็มีรองมาห้ามอะไรแบบนี้ แล้วก็เขาปล่อยให้เด็กขึ้นอาคาร
ก็คือชักปืนออกมาแล้วใช่ไหม
ใช่แต่แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะ
ชักปืนครับ หมายถึงว่าชักปืนลักษณะไหนออกมาจากไหนชักมาจากไหน
ก็ตรง เอว
แล้วก็
แล้วก็ชักมาแค่นั้น แล้วก็รองมาห้ามก่อน
ชักมาถือแบบนี้
ใช่ ถือ ถือ ถืออย่างเดียว
อ๋อชักมาแล้วก็ถือไว้
ใช่ ถืออยู่
ไม่ได้ว่า
นี่ปืนยังอยู่ใน
อ๋อ
แจ็กเก็ต
ยังยังไม่ชักออกมาแกว่งแกว่งอะไรไม่ใช่
ค่ะ ยัง ยังค่ะ
ก็คือบอกว่านี่ปืนยังถืออยู่ที่นี่แบบนั้นไง
ค่ะ ยังถือปืนในกางเกง ในเสื้อค่ะ ก็
อ๋อ
ก็เหตุการณ์ก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ
ก็หลังจากนั้นก็
เด็กตกใจใช่ไหมตอนนั้น
เด็กก็มี ก็มีเด็กตกใจด้วย
อืม
แล้วตอนที่เขาพูดลานี่เขาบอกว่าว่าลาไปไหนลาไปทำไมถึงต้องมาลาแล้วเขาพูดอะไร
ไม่ค่ะ เขา เขาไม่ได้พูดอะไร
พูดนานไหมครับแกขึ้นพูดนานไหม
ก็ประมาณสัก แปด นาที เก้า นาที แบบนี้ได้
ปกติผอเขาเป็นคนยังไงบ้างครับปกติ
ก็ ผอ. ก็เป็นแบบ สำหรับหนูอะ เขา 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 เขาก็ดีค่ะ แต่แบบสำหรับคนอื่นหนูไม่รู้ <chuckles>
เป็นผอที่นี่นานยัง
เขามาสอนดีค่ะ
ปีใช่ไหม
ค่ะ
จะเกษียณแล้ว
ใช่ ๆ
อ๋อก็ทีแรกก็นึกว่าเขาจะมาลาเกษียณอะไรแบบนี้
<chuckles> ใช่ค่ะ
อ่าตกใจไหมตอนนั้น
ก็ไม่ ก็ไม่ตกใจ แต่เด็กคนอื่นก็
มีร้องอะไรกันไหม
ใช่ มี มีร้อง เด็ก ๆ คนอื่นมีร้อง
ครับก็
อะไรแบบนี้
หลังจากนั้นก็คือปล่อย
ใช่ มันก็ไม่มีอะไรแล้ว
พอจำคำพูดที่แกพูดได้ไหมครับน่าจะจบว่าพูดว่าอะไรพอจำได้ไหม
ก็แบบเขามาขอโทษ ก็ขอโหสิกรรม อะไรแบบนี้
เรื่องอะไร
ก็หนูก็ไม่ ทราบ เหมือนกัน
แกพูดว่าอะไรบ้างพอจำคำพูดแกได้ไหมว่าแกพูดว่ายังไง
ก็บางคำพูดบอกว่า ก็ขอ ขอโทษสำหรับแบบบางครั้งก็ไม่ได้ ไม่ถูกใจบางคน อะไรแบบนี้ แบบนี้อืม
แต่ไม่ได้พูดเรื่องส่วนตัวมีปัญหาอะไรใดๆ
ใช่ๆไม่มีอะไรค่ะ โอเค กลับบ้านก่อนนะคะ
ครับครับครับ
ขอบคุณ ส่วนเรื่องที่ผอ.คนนี้มีความสัมพันธ์กับนักเรียนนั้นทางพันตำรวจเอกธรรมรัตน์เพชรหนองชุมผู้กำกับการสภ.เทพาบอกว่าเรื่องนี้ได้มีการแจ้งความจริงโดยเมื่อวานนี้ผู้ปกครองของนักเรียนชั้นม สาม ได้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนเรื่องที่ลูกสาวมีความสัมพันธ์กับผอ.ซึ่งขณะนี้ยังอยู่ระหว่างขั้นตอนการสอบสวนข้อเท็จจริงรวมทั้งรอผลตรวจของโรงพยาบาลและสอบสวนเด็กพร้อมกับทีมสหวิชาชีพรวมทั้งจะเรียกผู้อำนวยการโรงเรียนมาสอบสวนตามขั้นตอนนอกจากนี้เรายังได้โทรศัพท์หาผอ.คนนี้ตามเบอร์โทรปรากฏว่ามีผู้หญิงรับสายและบอกว่าเป็นเบอร์ของผอ.จริงแต่ตอนนี้ทางผอ.ไม่สะดวกที่จะคุยก่อนที่จะตัดสายไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เบอร์ผอไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผอโรงเรียนเทพาไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับพี่ผมรบกวนหน่อยพอดีผมเป็นนักข่าวอะครับพี่
ค่ะพอดีว่าผอไม่สะดวกคุยอะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เพราะแล้วพอตอนนี้ผออยู่อยู่เทพาอีกอยู่ไหมครับ
ต่อมานายสังกรรักชูชื่นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสิบหกพร้อมด้วยนายบรรจบพิสุทธิ์พันธ์รองผู้อำนวยการโรงเรียนเทพาได้ลงพื้นที่มาติดตามเรื่องนี้พร้อมกับเปิดเผยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นรวมทั้งการดำเนินการทางวินัยจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปฟังเสียงผอ.สำนักเขตพื้นที่การศึกษามัธยมเขตสิบหกและผู้อำนวยการโรงและรองผู้อำนวยการโรงเรียนเทพาเปิดเผยให้ฟังกันครับ
แล้วก็ตอนนี้ปืนอาวุธปืนที่ว่า ทางตำรวจก็ก็มารับไปแล้ว
ปัญหาที่เกิดขึ้นที่ทำให้ผอท่านเครียดจนถึงพกปืนออกมาเพื่อจะอำลาเด็กตรงนี้มันมันเป็นปัญหามาจากเหตุการณ์อะไรอะคะ
จากเหตุที่ ท่านถูก สังคมพูดในเชิงของ พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับนักเรียน พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับนักเรียนนะครับแล้วก็ทางผู้ปกครอง ก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องก็ไปแจ้งความนะครับไปแจ้งความ ทีนี้ ก็ คงจะทำให้ ท่านมีความรู้สึกนะครับ เสียใจหรืออะไรก็สุดแล้วแต่นะครับก็ก็มี ได้
ต้องมีการย้ายสั่งย้ายออกจากพื้นที่ก่อนไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวจะกลับไปทำครับ
อ่าฮะ
เบื้องต้นยังไงคะสั่งย้ายยังไง
ยี่ย้ายยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือย้ายอะไร
ใช่ครับใช่ครับ
ย้ายทันทีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ไปไหนยังไงคะ
ก็คงไปอยู่ที่เขตก่อนครับเป็นเบื้องต้นนะครับ
เป็นเวลา
เอ่อคงไปอยู่ที่เขตเพื่อที่จะหาทางเคลียร์ตำแหน่งนะครับหาทางเคลียร์ตำแหน่ง
แล้วก็ขั้นตอนการตั้งกรรมการสอบอะไรข้อเท็จจริง
ก็ต้องทำครับต้องทำครับตามหน้าที่เพราะว่ามันมีปัญหาที่ ที่น่าจะมีฐานความผิดอยู่หลายฐานความผิดเหมือนกันในเชิงวินัยครับ
ก่อนหน้านี้มีการร้องเรียนพฤติกรรมของผอว่าไม่เหมาะสมมาก่อนไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มี มีแต่ท่าน ได้ปรารภกับผมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับว่าท่านมีความไม่สบายใจในเรื่องนี้ นะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เจอท่าน แล้วท่านก็ปรารภต่อหน้าคนอื่นหลายคน นะครับ ก็ ผมเองนึกว่าท่านพูดเล่นเพราะว่าท่านไปพูดเรื่องของท่านให้คนอื่นฟังต่อหน้าคนเยอะๆเนี่ยก็ ก็ไม่ได้ถามนะครับไม่ได้ถามท่าน
ในในส่วนของนักเรียนเลยครับที่เป็นคู่คู่กรณีที่ว่า ผู้ปกครองก็แจ้งความการดูแลนักเรียนตรงนี้เป็นไงครับ
ครับอันนี้ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษแล้วครับผมก็เดี๋ยวจะเข้าไปเยี่ยม
นักเรียนคู่กรณีนี้มสามหรือมสี่นะคะ
มสามครับ
มสาม
อ่า ท่านรองครับเมื่อเช้าท่านรองพอเล่าเหตุการณ์เมื่อเช้าได้ไหมครับ ว่ามันเป็นยังไงครับท่าน
คือท่านผอท่านขึ้นไปลาเด็กนะครับลาครู แล้วก็ทีนี้ มีจังหวะหนึ่งที่ท่านเปิดเสื้อสูทแล้วก็พอดีเห็นปืนนะครับแล้วท่านก็ไม่ได้หยิบปืนออกมานะครับ เพียงแค่พอเห็นปืนปั๊บแล้วก็ท่านเอื้อมมือไปที่ปืนผมเห็นผมก็ห้ามว่าอย่าแล้วผมก็เดินขึ้นไปจับมือท่านไว้ครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็นำปืนออกไปจากตัวท่านนะครับไม่ได้มีอะไรรุนแรง
อ่า อ่าแล้วแล้วปืนนะครับมันได้ให้ตำรวจแล้วมีใบอนุญาตอะไรไหมครับ
มีพร้อมครับตอนนี้อยู่ที่สถานีตำรวจครับปืน
ปืนปืนอะไรครับ ปืนขนาดไหน
ผมไม่มั่นใจนะครับเพราะปืนอยู่ในซองไม่ได้ออกจากซองครับเมื่อเช้า เพราะท่านไม่ได้ล้วงออกจากซองปืนมานะครับ
จริงๆพฤติกรรมก่อนหน้านี้กับเมื่อช่วงเช้าเนี่ยคือผอดูเคร่งเครียดกว่าทุกวันนะคะหรือเป็นยังไงบ้างคะท่านรอง
เมื่อเช้ามีเครียดบ้าง
แล้วก็ขอมาขอพูดเองตอนเช้า
ครับท่านท่านบอกผมว่าอย่างนั้นว่าท่านจะขอขอลาครูลาเด็กสักนิดหนึ่งหน้าเสาธงครับ
อ่าแล้ว
ครับผม
ท่านรองได้ถามไหมเหตุผลอะไรที่ต้องลาครูลาเด็ก
ท่านบอกว่าท่านอาจจะขอลาโรงเรียนสักสองสามวันให้ผมเตรียมรักษาการน่าจะรักษาการยาว ท่านบอกอย่างนั้นนะครับเพราะผมเองผมไม่ทราบรายละเอียดทั้งหมดนะครับ
ก่อนก่อนที่เราจะเห็นปืนเนี่ยค่ะ ท่านได้พูดคุยอะไรกับเด็กนักเรียนหน้าเสาธงก่อนไหมคะตอนนั้น
ก็พูดถึงอดีตของท่านนะครับแล้วก็พูดถึงความมุ่งมั่นความตั้งใจในการทำงานที่นี่การบริหารงานที่นี่ และตอนนี้ที่โรงเรียนกำลังพัฒนาไปได้สวยครับเพราะตอนนี้เราสอบกลางภาคแบบสอบออนไลน์ เราเตรียมการเผื่อจำเป็นจะต้องปิดในโควิดอยู่
อืม
และ
ค่ะ
ทุกอย่างกำลังเดินไปได้ด้วยดีครับ
ท่านรองคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างปัญหาของท่านผู้อำนวยการกับทางของเด็กเนี่ยค่ะเกิดขึ้นนานหรือยังคะที่ถึงจะมาถึงวันนี้ได้
ต้องขอโทษนะครับผมเพิ่งมาดำรงตำแหน่งได้ประมาณสามเดือนครับรายละเอียดตรงนั้นต้องรอ ทางเบื้องบนดำเนินการนะครับตามตามระเบียบทางราชการนะครับขออนุญาตนะครับ
แต่ในส่วนโรงเรียนมีความขัดแย้งกันเองไหมคะ
ผมมาอยู่นี่สามเดือนยังไม่ ยังไม่เห็นปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับตรงนั้น
เหตุการณ์เขาไปแจ้งความตั้งแต่วันไหนคะที่
อะไรนะ
ผู้ปกครองที่เขาไปแจ้งความแจ้งเมื่อ
นอกจากนี้ทีมงานตัวพ่อเรายังได้ลงพื้นที่ไปยังบ้านของนักเรียนหญิงคนนี้ซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอเทพาซึ่งในวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนและผู้ปกครองให้อยู่เรียนชั่วคราวและเราได้มีโอกาสคุยกับแม่ซึ่งแม่ก็บอกว่าลูกสาวยืนยันว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผอ.คนนี้จริงเราไปฟังเสียงแม่พูดถึงเรื่องนี้กันครับ
ครับพี่ครับไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นเราได้ดำเนินการยังไงแล้วบ้างครับ
อ๋อ ตอนนี้ก็คือได้ แจ้งความไว้แล้วค่ะ
แจ้งความข้อหาอะไรครับ
อ่า อ่า ล่อล่อลวงอนาจารนะคะ
ครับแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเท่าที่คุยกับน้องเขาน้องว่าไงบ้างฮะ
ก็เท่าที่สอบถามน้องก็มันมันเป็นเรื่องจริงอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นยังไงครับพี่พอเล่าได้ไหมฮะ
เออเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเอ่อที่แบบ ภายในโรงเรียนอะค่ะ ภายในโรงเรียนแล้วก็เด็กเด็ก มันไปแบบมีความสัมพันธ์อะไรเงี้ยค่ะ
เอ่อความสัมพันธ์นี้ประมาณประมาณไหนนะครับก็คือแต่เนื้อต้องตัวหรือว่าถึงขั้นแต่เนื้อต้องตัวไหมหรือว่ายังไง
อ่า คือลึกซึ้งอะค่ะ
ลึกซึ้งเลยใช่ไหมครับพี่
ค่ะ
ครับตอนนี้ น้องเขา สภาพจิตใจยังไงบ้างครับพี่
ก็แย่นิดหน่อยอะค่ะ
ครับ ทางเราได้คุยให้กำลังใจยังไงบ้างครับ
ก็ก็ก็ให้กำลังใจอะค่ะ
น้องได้บอกไหมครับว่าผอคนนี้ลักษณะทำความสัมพันธ์เนี้ยนานหรือยังครับ
เอ่อก็ หลายครั้งอะค่ะ
อ่า แล้วก็ที่ที่เหตุที่รู้เรื่องขึ้นมาเนี่ย
คือ
น้องมาเล่าหรือว่ายังไงครับพี่ผิดปกติยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ เด็ก เด็ก เด็กพูด
ครับ มาที่มาเล่าที่บ้านใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ก็คือ
ปรึกษา
ครับ
คือเด็ก เด็กไม่รู้จะหันหน้าไปหาใครแล้วค่ะ เขาอัดอั้นอะไรเงี้ย
อืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นมาตั้งแต่เดือนไหนจำได้ไหมพี่นานหรือยังครับ
อ่า ก็น่าจะ เอ่อ ก่อนปีใหม่อะค่ะ แต่จำไม่ได้แล้วว่ากี่เดือน
ครับ
มันมันเป็นเหมือนในข่าวไหมใช้ประมาณว่าใช้ร่างกายแลกเกรดแลกคะแนนอะไรแบบนี้ไหมครับ
อ๋อ อันนี้คือไม่ทราบนะคะ ไม่ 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 ไม่ทราบค่ะ ตรงนั้นประเด็นนั้น
มีการข่มขู่น้องไหมครับ หรือพูดคุยยังไงบ้างครับ
ข่มขู่ คือ
มีการพูด
ม
ทาง
คุยบ้าง
ทางผอครับได้ข่มขู่น้องอะไรไหมหลังจากที่ว่าเราไปแจ้งความเมื่อวานนะครับ
อ๋อ อันนี้ยัง ยังไม่ ไม่ ไม่ทราบฝั่งนู้นค่ะยังแต่ยังไม่ได้อะไรกับ
ครับ คือก่อนหน้านี้ครับตอนที่เราทราบเรื่องแล้วก็เราได้พูดคุยกับผอบ้างยังครับ
ได้ ได้ ได้คุยก่อน ได้คุยตอนมีเรื่องอะค่ะ
อ๋อเรามีเรื่อง
ครับ
ก่อนหน้านี้ไม่ ไม่ ไม่
เขาว่าไงบ้างฮะ
เขาก็ปฏิเสธ
อืม
ปฏิเสธ
ครับ
ค่ะ
และเรื่องที่เขาบอกว่าเขาจะทำให้ใหญ่โตอะไรนี้ที่เขาคุยกันหน้าโรงเรียนเมื่อเช้าอันนี้เห็นข่าวหรือยังครับ
ว่าไหม
อัน อันนี้เพิ่งทราบเรื่องเมื่อตอนเช้าค่ะ ทราบเรื่องหลัง หลัง หลังเกิดเหตุแล้วค่ะ ทราบ
แล้ววันนี้น้องได้ไปโรงเรียนไหมครับ
อ๋อ น้องคือตอนนี้ให้หยุดไว้ก่อนอะค่ะ
อ่าหยุดประมาณกี่วันแล้วครับ
วันนี้ค่ะ
อ๋อเพิ่งหยุดวัน
อ๋อเพิ่ง
ค่ะ
นี้แล้ว
เมื่อเช้าเมื่อเช้าไปใช่ไหมครับ
เมื่อเช้าไม่ค่ะ เมื่อเช้าไม่ให้ไปค่ะ
อ๋อ
ในส่วนของคดีคุณแม่จะจะจะดำเนินให้ถึงที่สุดไหมหรือว่ายังไง
ก็คงดำเนินให้ถึงที่สุดอะค่ะ เพราะมันคือมันผู้เยาว์อยู่อะค่ะ
ครับ
แล้วเด็กอนาคตของเด็กคนหนึ่งอะพี่
อยากฝากอะไรถึงผอท่านนี้ไหมครับ
เอ่อ อยากฝากอะไรเหรอคะ คือสิ่งที่คุณทำลงไปอะ ต่อให้ว่าคุณ คุณพูดหรือว่าคุณโกหกใครก็ตาม แต่คุณรู้อยู่แก่ใจ คุณรู้อยู่ว่าคุณทำอะไรลงไป คือวุฒิภาวะของคุณน่ะ วุฒิภาวะของคุณ คุณมีแค่ไหน จิตสำนึกของคุณมีแค่ไหน ที่กระทำกับเด็กได้ เด็กคนหนึ่งอ่ะ อนาคตของเด็กคนหนึ่งอ่ะ คือเขาต้อง ต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้ ต่อให้คุณโกหกใครต่อใคร ว่าคุณปฏิ คุณปฏิเสธ มันก็คุณก็รู้อยู่แก่ใจค่ะ ว่าคุณทำอะไรได้ทำอะไรลงไปบ้าง ทุกอย่าง ทุกอย่างมัน มัน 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 มันมีอยู่ค่ะ
ก่อนที่จะเกิดเรื่องนะครับพี่ พี่เคยได้คุยได้โทรอะไรกับผอได้เจอกัน
อ๋อ ไม่เคยเลยค่ะ ไม่เคยเลย เพราะไม่เคยได้เจอเลยค่ะไม่เคยได้
ครับ
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหน้าตาเป็นยังไงค่ะ
อ๋อ
แล้วช่วงที่เราอ่าน้องอ่าผอทำอะไรน้องอะไรเนี่ยครับน้องบอกอ่าว่าผอมีการพูดคุยขู่หรือว่ามีการสิ่งตอบแทนยังไงบ้างครับ
อันนี้สอบถามเด็กแล้วนะคะ
ครับ
คือก็เหมือนกับว่า เอ่อ เหมือนกับว่า พูดแบบ เล้าโลมเด็กอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อ่า
ในห้องในห้องผอหรือว่าในในยังไงฮะ
อ่าที่ที่จากสอบถามมานะคะสอบถามจากตัวเด็กคือ
ครับ
ภายในอาคาร
เป็นการเรียน
บ้านพักโรงเรียน
อ๋อบ้านครับ
อือฮึ
อ๋อที่บ้านพักของผอเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือบทสรุปของเรื่องที่เกิดขึ้น ซึ่งทีมงานตัวพ่อเราพยายามติดตามทุกแง่ทุกมุมจากปากของผู้ที่เกี่ยวข้องมาให้ได้ฟังกันชัดๆจริงๆ เพื่อความเป็นธรรมของทุกฝ่าย ส่วนในทางคดีและผลสอบจะเป็นอย่างไรนั้น ทีมงานตัวพ่อเราจะติดตามมาให้ทราบอย่างต่อเนื่องครับ